เจ็ดแปดเจ็ดห้า ค่ะคุณพี่ เจ็ดแปดเจ็ดห้า วันนี้มาในรูปโฉมของหนังช้าง เจ็ดแปดเจ็ดห้า ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ สิบสอง นิ้ว ความสูงค่ะจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่ง อุ๊ย ใบนี้วัดได้ แปด นิ้วเลยอะ ใบนี้วัดได้ แปด นิ้วเลย เดี๋ยวนะ กว้าง ห้า นิ้วครึ่ง เท่ากัน กว้าง ห้า นิ้วครึ่งเท่ากัน อ่ะ สำหรับตัวนี้ฐาน สิบสอง อ๋อ หรือว่าเดิมทีก็ เจ็ด นิ้วครึ่งอยู่แล้วแม่ค้าจำผิดเอง สูง เจ็ด ครึ่ง หนา ห้า นิ้วครึ่ง แพทเทิร์นเดิม แพทเทิร์นเดิม รหัส เจ็ดแปดเจ็ดห้า นะคะ สำหรับตัวนี้เป็นงานปากกว้างรับทรัพย์ค่ะคุณพี่ กระดุมหน้ากระดุมหลังซิปตรงกลางหนึ่งเส้นนะคะสำหรับสีน้ำตาลผ้าซับในจะเป็นสีน้ำตาลทองเนาะสีดำจะเป็นดำล้วนทั้งหมดนะคะสีแทนก็จะเป็นผ้าซับในสีนี้เลยตัวเดียวกันกับสีหนังด้านนอกเนาะซิปตรงกลางหนึ่งเส้นค่ะใบนี้คือข้อดีของเขาคือน้ำหนักเบากันอย่าบอกเลยคอลเลกชันหนังช้างก็คือคอลเลกชันที่เป็นหนังวัวแท้น้ำหนักเบาที่สุดในสามโลกค่ะคุณพี่ใบนี้ ร่มพับสั้นกล่องแว่นสายตากล่องแว่นกันแดดกระเป๋าสตางค์ยาว แปด นิ้ว แปด นิ้วครึ่งใส่ได้ทั้งสิ้นนะคะใบนี้คือใส่ของจุมากคุณพี่จะแบบหยิบของวางลงวางลงแบบสบายๆเลยที่สำคัญโครงกระเป๋าขึ้นสวยเหมือนเดิมนะคะเวลาที่คุณพี่ใช้งานเนี่ยคุณพี่วางน้องเขาไว้เฉยๆทรงจะสวยทรงตั้งทรงตั้งดีเลยนะคะอ่ะหูกระเป๋าของเขาตัวนี้พับลงได้คุณพี่จะพับลงหรือคุณพี่จะตั้งขึ้นได้ทั้งคู่แบบนี้เลยอ่ะ นะคะพับลงแนบลำตัว ปิดซิปแล้วลักษณะนี้เลยกระดุมแม่เหล็กนะคะดูดดังกรึบนะคะ แน่นหนา มีสายสะพายยาวให้สำหรับใบนี้แล้วก็ ช่องใช้งานกว้างทุกช่องค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตรงกลางหรือด้านหลังนะคะช่องใช้งานกว้างทุกช่องราคาป้ายของเขาใบนี้คือ ห้าพันหนึ่งร้อย ค่ะราคา ซี เอฟ เอาไปเลย สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะตัวนี้ค่ะฐานกระเป๋าปักหมุดสี่ตัวนะคะใบที่กัญญา present อยู่คือสีตาลค่ะรหัส เจ็ดแปดเจ็ดห้า ตาลหูเป็นงานหูกลมความยาวหูเป็นลักษณะคล้องแขนนะคะหรือหิ้วใบนี้เหมาะแก่การถือออกงานสายสะพาย ปรับระดับแบบตัวเลื่อนนะคะอะไหล่ของเขาเป็นสีทองเงาเนาะงานหนังช้างสิบกว่าแบบที่ออกมาใหม่นี้คือเป็นงานอะไหล่สีทองเงาทั้งชุดนะคะอะไหล่อะไหล่จะเป็นสีทองเงาทั้งชุดเนาะอ่ะ แบบนี้เลย แปดเจ็ดห้านะคะสามสีพร้อมส่งค่ะเจ็ดแปดเจ็ดห้าตาลเจ็ดแปดเจ็ดห้าดำเจ็ดแปดเจ็ดห้าแทนนะคะ